มีคนใกล้ตัวติดโควิดไหมคะ แล้วก็พอติดแล้วเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของเตียงเต็มหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายที่นะคะเตียงเต็ม อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวคือมีลูกพี่ลูกน้องพี่ค่ะน้องพลอยติดโควิดแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาก็ติดด้วยนะคะ
อืม
ปรากฏว่าหาเตียงค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะคะ ไปตรวจหลายที่เขาก็ไม่รับตรวจแล้วนะคะ แต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยเมื่อวานนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ แต่หลายฝ่ายสะท้อนมาว่าตอนนี้เตียงมันเต็มจริงๆนะ โดยเฉพาะกลุ่มของคนที่เป็นจิตอาสาต่างๆนะคะ
ค่ะ
บุคลากรด่านหน้าเนี่ยที่เขาออกมา ชี้แจงเรื่องนี้อย่างเช่นกลุ่มสายไหมต้องรอดนะคะ เขาเนี่ยก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ บอกว่ามี เจอเคสนะคะที่ชื่อว่านายเอกภพเหลืองประเสริฐค่ะ คนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะ เดินทางไปที่วัดสุทธิสะอาดค่ะ เป็นครั้งที่2ภายในวันเดียวนะคะ หลังจากที่พระและฆราวาสในวัดติดต่อเข้าไปขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ บอกว่าอยากจะให้มาช่วยคุณตาที่มีการตรวจ ATK แล้วก็พบว่าเป็นบวกค่ะ ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่เขตคลองสามวาให้มารับตัวคุณตาไปที่ศูนย์พักคอย แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะพาคุณตาไปตรวจ RT-PCR ก่อน หลังจากนั้นจะนำคุณตาส่งไปที่ศูนย์พักคอยในพื้นที่ แต่ว่าต่อมาเนี่ยเวลา 2 ทุ่มนะคะ ก็มีชาวบ้านแล้วก็พระในวัดติดต่อไปยังเพจสายไหมต้องรอดอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่มานำตัวคุณตาไปส่งที่ศูนย์พักคอยเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยดันเอาคุณตากลับมาไว้ที่ศาลาข้างถนนหน้าวัดเหมือนเดิม ก็เลยทำให้ชาวบ้านเขากังวลกันนะคะ
อืม
ก็เลยเนี่ยอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อย เนื่องจากว่าคุณตาก็นอนที่ศาลาข้างถนนมาตั้ง2คืนแล้วไม่เห็นมีใครมารับไปเลยนะคะนายเอกภพเนี่ยบอกว่าเคสนี้คุณตาน่าสงสารมาก เมื่อกลางวันก็มีไข้สูงนะคะ คือก็เป็นคนที่มีอายุหน่อยแล้วล่ะนะคะ กลางวันเนี่ยสูงถึง 38.5 นะคะ นอนซมแล้วก็เลยมีการจัดยาให้กินค่ะ ก่อนที่จะส่งตัวไปให้เจ้าหน้าที่เขตคลองสามวาพาไปตรวจร่างกายนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มีการแจ้งว่าตรวจเสร็จแล้วจะพาศูนย์พักคอยในพื้นที่ต่อไป แต่ว่าก็ถามว่าถึงสาเหตุที่ทำไมอยู่ดีๆคุณตาถึงต้องมานอนที่นี่2คืนแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่ค่อยจะสะดวกสบายเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีพัดลม ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะคะ ก็มานอนลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เป็นภาพที่สะท้อนจากกลุ่มของเพจอาสาอีกหนึ่งเพจเนาะ นอกเหนือจากเพจเส้นด้ายที่ยืนยันว่ามันมีเคสที่ต้องนอนข้างถนนจริงๆ อันนี้ก็เป็นเพจของสายไหมต้องรอดนะคะ
อืม
ที่ก็ออกมา เขามีทั้งคลิปอ่ะ เขามีสิ่งที่มายืนยันเลยนะคะ ว่ายังมีเคสที่ต้องนอนข้างถนนอยู่จริงๆสำหรับ ระลอกนี้ของโควิด-19 นะคะในขณะที่เรื่องของมาตรการต่างๆเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะคะวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องของการสรุปผลประชุมศบคค่ะโดยนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคมีการแถลงสรุปการประชุมศบคชุดใหญ่ในวันนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานนะคะบอกว่าตอนนี้ถ้าไปดูอัตราการเสียชีวิตนะของไทยเราเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
0.82 อันนี้มันสะท้อนถึงอะไรก็สะท้อนถึงความรุนแรงของโรคที่มันลดลงนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับระลอกต่างๆค่ะอย่างตอนที่ระลอกเดลต้าเนี่ยนะคะมีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ที่ 23,418 รายที่สูงที่สุดนะคะผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 301 รายค่ะแต่ว่าพอมาดูระลอกนี้เนี่ยเป็นโอไมครอนใช่ไหมคะโอไมครอนเนี่ยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการไม่มากเลยแต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังกลุ่มเปราะบางถึงแม้ว่าผู้เสียชีวิตต่ำแต่ว่าก็ยัง มีทิศทางที่จะพุ่งสูงขึ้นนะคะสำหรับยอดของผู้ติดเชื้อด้วยก็แน่นอนว่าถ้ายิ่งติดเชื้อเยอะโอกาสในการที่จะมีผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เยอะตามไปด้วยนะคะนายแพทย์ทวีสินก็กล่าวถึงอัตราการครองเตียงค่ะบอกว่ายังไม่มากทั้งในประเทศครองเตียงไปประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า
ค่ะ
49.1% นะคะ แต่ว่าอยากจะให้สำรองเตียงเอาไว้กับคนที่มีความเสี่ยงสูงกลุ่มผู้ป่วยวิกฤตและป่วยหนักส่วนอาการน้อยๆหรือว่าไม่มีอาการก็ให้อยู่ในศูนย์พักคอยในชุมชนนะคะซึ่งผอ.
อืม
ศบคบอกว่ามีความเป็นห่วงเหมือนกันเรื่องของสายด่วนที่คนเนี่ยโทรเข้ามาจำนวนมากก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือประชาชนให้ได้รับการดูแลอย่างดีค่ะนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังมีมติเห็นชอบในเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องของพื้นที่สีนะคะก็คงมาตรการตามเดิมเนาะอย่างที่เราเคยรับรู้รับทราบกันนะคะอย่างเช่นพื้นที่ ควบคุมก็จะมีสีส้มเฝ้าระวังสูงจะเป็นสีเหลืองนะคะนำร่องท่องเที่ยวจะเป็นสีฟ้าแล้วก็มีจังหวัดอื่นๆที่นำร่องท่องเที่ยวเป็นบางพื้นที่ด้วยค่ะนอกจากนี้การปรับเกณฑ์ค่ารักษาโควิดจะเริ่มในวันที่1มีนาคมนี้นะคะหมอทวีสินบอกว่าถ้ารวมตัวเลขค่าใช้จ่ายค่าบริการโควิดในปี
ค่ะ
63 จนถึง 65 เนี่ยจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 134,072 ล้านบาทและเงินก้อนที่ใช้มากก็คือจะเป็นกลุ่มของผู้ป่วยสีแดงค่ะสำหรับค่าเฉลี่ยการจ่ายค่ารักษาโรคโควิด -19 ต่อรายนะคะถ้าไปดูแล้วเนี่ย จริงๆผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยภาครัฐนะคะจ่ายไปสำหรับ การจ่ายนะคะอยู่ที่ 23,000 248 บาทนะคะ อันนี้เป็นต่อรายนะ แล้วก็เอกชนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเกือบเท่าตัวเลยแหละนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลือง ค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยจะอยู่ที่ 81,000 สำหรับภาครัฐ แล้วก็ถ้าเป็นเอกชนจะอยู่ที่ 92,000 ส่วนสีแดงเนี่ยจะสูงกว่าเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะอยู่ที่
อืม
250,000 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเอกชนค่ะ ก็จะอยู่ที่ 370,000 เลยทีเดียวนะคะ ในวันที่ 1 มีนาคมนี้
อืม
สปสช.จะปรับเกณฑ์รักษาโควิดแล้วค่ะ สำหรับผู้ป่วยสีเขียวนะคะ ก็จะลดลงมาเหลือรายละ 12,000 บาท สีเหลืองจะอยู่ที่ 69,300 บาท แล้วก็สีแดงจะอยู่ที่ 214,400 บาท ขณะที่สัดส่วนเงินที่ใช้สำหรับ UCEP หรือว่าผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยพบว่าผู้ป่วยสีเขียวค่ะ ใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ไปถึง 88% ในขณะที่สีแดงเนี่ยมีแค่ 1% ส่วนสีเหลืองมี 11% ค่ะ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลยังคงมาตรการ UCEP ไว้ หากมีการปรับเกณฑ์ก็จะให้เสนอพิจารณาอีกครั้งเพื่อให้สมเหตุสมผลนะคะ UCEP ก่อนหน้านี้ที่มีการถกเถียงกันเนาะว่าจะยกเลิกนะคะในการที่จะเอาโควิด-19 ออกจาก UCEP นั่นหมายความว่ารักษาจะไม่ได้ฟรีทุกที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลมีการดูแลให้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ย พอเริ่มมีการกลับมาระบาดสูงอีกนะคะ คุณอนุทินก็เมื่อวานเซ็นให้ต่อออกไปก่อนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยมาตรการของการเปิดเรียนแบบออนไซต์ค่ะ โรงเรียนประจำและไปกลับ กรณีนักเรียนมีความเสี่ยงและติดเชื้อในสถานศึกษานะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มของโรงเรียนประจำ โรงเรียนไปกลับนะคะ แล้วก็กรณีของการจัดสอบค่ะสำหรับกลุ่มแรกเนี่ยนะคะ จะเป็นกลุ่มของโรงเรียนประจำนะคะ กรณีที่มีคนที่เป็นความเสี่ยงต่ำ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนครูหรือว่าบุคลากร ถ้ามีความเสี่ยงต่ำเนี่ยให้เรียนออนไซต์ได้ตามปกติ แต่ว่าต้องสังเกตอาการ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็จะต้องจัดการเป็นการสอนทำกิจกรรมใน quarantine zone ค่ะ ตามแนวทาง Sandbox Zone in School เป็นเวลา 7 วันนะคะ แล้วก็ให้ติดตามสังเกตอาการต่ออีก 3 วัน ส่วนถ้าเป็นกลุ่มพวกโรงเรียนไปกลับไม่ได้อยู่ประจำนะคะ คนที่เสี่ยงต่ำก็ให้ไปเรียนได้ตามปกติ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงก็ต้องแยกกักตัวที่บ้าน 7 วัน สังเกตอาการ 3 วันนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 3 อันนี้จะเป็นเคสที่แบบมาเจอกันเป็นรอบๆเนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นการจัดสอบ ถ้าสมมติว่าผู้เข้าสอบติดเชื้อไม่มีอาการหรือว่าอาการเล็กน้อย ให้เข้าสอบได้นะคะ แต่ว่าต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ โดยสถานจัดสอบสำหรับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง หรือว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย เขาก็จะมีการจัดให้เหมือนกันให้อยู่ในลักษณะที่โล่งอากาศถ่ายเทได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการลดการตรวจโควิดค่ะ ด้วยวิธี RT-PCR เหลือ 1 ครั้งสำหรับการเดินทางเข้าประเทศนะคะ โดยให้ยกเลิกการตรวจแบบ RT-PCR ในครั้งที่ 2 โดยปกติเนี่ยคือพอมาแล้วเนี่ยจะต้องตรวจ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกตอนที่เดินทางเข้าประเทศเนาะ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยเมื่ออยู่ในประเทศไทยในถึงวันที่ 5 นะคะ จะมีการตรวจ แต่ว่าตอนนี้เขาให้ยกเลิกแล้วนะคะ คือก็จะเป็นการตรวจ
โอ้
ATK ได้แทนค่ะ แล้วก็ให้รายงานกลับมาทางแอปพลิเคชันนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 มีนาคมนี้ จะเห็นว่าทิศทางเนี่ยเริ่มที่จะผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าถึงแม้คนจะมีความเสี่ยงนะ แต่ก็ยังสามารถมาเรียนได้มาสอบได้นะคะ ถ้าเป็นรูปแบบของโรงเรียน แล้วก็การเข้าประเทศเนี่ย ความผ่อนคลายในการที่จะเดินทางมาก็มีมากขึ้นแล้วด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยที่ประชุมศบคก็เห็นชอบค่ะในการลดวงเงินประกันสุขภาพจากเดิม 50,000 เหรียญนะคะ ลดลงเหลือไม่น้อยกว่า 20,000 เหรียญหรือว่าไม่เกิน 700,000 บาทต่อรายค่ะ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint TODAY สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee